ไปนะเอาพูดเลยเจ้าแบ่งกันพี่น้องเจ้าอ่ะ
แบ่งกันไป
เอาต้องอีกคือไว้
ไปมาเอาคบกันก่อนนะ
แก้วเดียวแก้วเดียว
เอาก่อน เอาก่อน
ลูกสาวโบกัญญามาศขาลายลูกสาวปลายกัญญามาศขานว่างอะไรสารบอ
ธรรมดาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เพิ่นเว้า
ทางนี้ซื้อ
ให้เฮามานี่ว่า
เออมันมี
ค่อยถามเพิ่นแล้วแม่ใหญ่ค่อยถามมาแล้ว ว่าเป็นจังไดมักสมบ่ต้องตามักธิดาบ่ต้องแขวหัวมันแก้วบ่ต้องปั้นเข้าใหญ่ได้บ่เฮ้ยต้อง
เมื่อยพกหรือ
ได้ขันได้ต้องเพิ่นเอามัน
มันง่ายพอแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันสบายแล้วเนาะ
เรื่องเขาก็อยากได้ ว่าง่ายว่าอยากได้
จนน้ำหดเฮือนเนี่ยเนาะ
จนน้ำ
ยืนรถยืนรถยืนรถ
แล้วก็ค่อยๆอยากได้
กินนี่กินแต่กุ้งไทยเจ้าบ่
นะ
กินแต่กุ้งไทยเจ้าบ่
ว้าวเพิ่นไหนนี่ก่อนไหน
ผู้อาวุโสอาวุโส
เจ๊
เจ๊ก่อนไหม เอาให้
ไปไป
เดี๋ยวเนี่ยผู้มอบเดี๋ยวเอาให้ผู้มอบคนไหน
ผู้ลอยแต่มันลูกกันบ่ต้องก็ได้ดอกไป
เยอะ
บ่ค่อยสิลงก่อนลำค่อยสิลงก่อน หมอลำกับหมอลำไม่
เย็นมาเย็นมา
หาเขากินตัวเจ้าคนดูอ่านะ
ยังจื้อแต่ว่าคนล
บ่ได้ได้เขากินดู
อย่าว่าโอ้บ่ได้
ตัวรับบ่แทน
เอาแล้วเด้เอาแล้ว
เอาก่อนเอาก่อนแล้วก็เอาที่หลัง
ค่อยเสียงเอาที่หลังก็ได้ ค่อยจะขอน้ำมันผู้ลอยจักหน่อย ซิมก่อนเจ้าซิมก่อนบ่เป็นหยังหรอก อันนี้คือ เจ้าพอ นี่แหละคือพ่อหมอนี่พี่น้องทางบนอาจจะบ่จักผู้ใดเป็นพ่อนี่แหละครับ
อันนี้เนาะ
นี่แหละคือพ่อ
โอ้ย
เอ้าใครนะ
เก็บไว้
คันมันขอบ่ได้แต่คอยขอขึ้นเรื่องเงินพันเด้อ
โอ้ยชีพเท้าผู้ใดชีพเท้าผู้ใด
เอาขึ้นได้เอาขึ้นได้
หลามชีพเท้าผู้ใดคันได้อันนั้นน่ะ
เอาขึ้นบอกเงิน
โอ้ยเอาขึ้นชีพเท้าก่อน
คันมันบ่ได้ขอบ่ได้คือเอาขึ้น เจ้าภาพจักท่าเพิ่นก็ว่าคันขอบ่ได้แต่ให้เอาขึ้นมื้อนี้เดี๋ยวขออยู่เพิ่นมื้อบ่ได้ชื่อไหนพังเด้อผู้ขอขออยู่เพิ่นมื้อบ่ได้ชื่อ มิแต่ขอ
ขันของบ่ได้
ถ้าบ่ให้ก็บ่เอาคืนแล้วเงินนี่เนาะเอาคืนบอก
โอ้ยขึ้นแล้ว ชีพเท้าผู้เอาขึ้น
ตัวนี้เอามาไว้ที่บ่
ยกไปที่ได้
เฮ็ดแนวเลือกข้อยก็มีฮู้จักได้
บาดนี้อันขันคอข่อยได้นี่ฮะ
ได้แล้วก็เอาเงินมา
อัน
ว่างตัวเลือตัว
ตัวใหญ่เลย
แม่ถือแล้วล่ะว่า
ถึงแล้วถึงแล้ว
สอดซื้อแล้วก็
บาดนี้ที่ข่อยยกขันมาหาเจ้านี่
เลี้ยงน่ะหมดส่วน
มาฮ้อง มาขอ มาไหว้ อยากได้นางอันนี้ นางงามของเจ้า มาอยู่บ้านหลังนี้
บ่ต้องเลี้ยงหรอก เอาไว้แบบนี้
บ้านหลังนี้
ไว้มื้ออื่นจั่งอันนั้น
เขาคนเดียว บ้านเลขที่ 243 มีเขาผู้นี้ผู้เดียว
มันจนใหญ่
ถ้าว่า
แล้ว
นั่นแหละ แล้วว่าเป็นพิธี
บ่ เอาไว้เฮ็ดอันพิธีมื้ออื่นนะ
เขายังเลยเฮ็ดพิธีมื้ออื่น เอาแน่นี้โลด
เขาคืออยู่ในสถานที่เสริมความงาม เสริมความหล่อ เบอร์ต้นๆ ของอำเภอเรณูคือเขานี่แหละ ผู้ใดบ่หล่อ บ่สวย มาหาเขาครับ สั้นไฟในไหมมันก็บ่หล่ออยู่ตลอด มันอยู่ใกล้เขา
เอาลาม ลาม ลาม นี่
เฮ้ย คุยซื่อๆ เขาก็เอาเลยล่ะ ไข่มดแดงบ่ต้องมี
บ่ได้ บ่ได้ให้ยาก
บ่ได้ บ่ได้ เจ้าเบิ่งมันคักได้ เบิ่งมันคัก ค้นหามันเห็นได้ มันซุกมันซ่อนอยู่ในของมีค่านี่ บ่แม่นสิมาเปิดเผยได้ อ่ะ คุณนายเอ้ย รับเอาซะแน่ เอาไปจัง
รับเอานะ
รับขัน รับขัน
รับขันซะก่อน เออ นี่แหละ
เอามาแล้วเหรอวะ อยู่ที่เรื่องมันนะ
เอามากันนะ พากันหยังเบิ่งว่าครบบ่ ตามจำนวนบ่ อันนี้แหละแค่เฮาได้เว้ากันสั้นๆ เข้าใจกันง่ายๆ แม่นบ่ บ้านเมืองเมืองเดียว พ่อใหญ่หมายไปตามคนมาแล้วก็
ยังไงชีวิตเธอ
อันนี้แหละ นี่
เออ มันมีครบกับเพิ่นนั่นแหละชื่อเอา
ครบตามจำนวน แล้วก็
อันมันเอาไปขายแล้วพูด
อันนี้นี่ โอ้ย อันนี้ก็เหล้าสี่ไห เหล้าสี่ไห ไก่ก็ไก่สี่ตัว หัวหมูพร้อม ที่มาต้านเอาผู้หญิงคนนี้มาอยู่บ้านเลขที่นี่แหละ
บ้านเลขที่หยังก็
243 หมู่ 4 โพนทอง เขาคนนี้คนเดียวอยู่บ้านหลังนี้ อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า จะมีอีกสอง
243
เขาคนนี้
โอ้ งวดนี้เอาเต็มๆ เด้อ เอาเต็มๆ เลยงวดนี้
บ้านนี้พ่อใหญ่ไหมนั่งอยู่ในเฮือน เมื่อวานนี้แม่มีให้ได้หลาย
แกงปลา
ให้ผู้สูงผ่านไปเรณูหนึ่ง
ใส่ปานแก้ว
ต้องงวกมาบ้านหลังนี้ เขาเฮ็ดหยัง เขาจะเขางวกผิดงวกถูก พ่อใหญ่ไหมก็ซ้อมเขา ซ้อมบ่เจ้าคือมักซ้อมเนี่ย บ่แม่น เห็นไหมตา โอ้ วันแต่งรอคุณดัน แล้ว นางตั้งว่าก็ยังไงจังจะรู้ว่า
นับกูเลขาให้แม่เท่าแม่เท่า
ตั้งตั้งตั้งเจ้าเป็นตัวตั้ง
ได้แม่กันเมื่อวันเ
นับรถนับแนวโมนี่เจ็ดมือให้นับอยู่ นับแนวโมนี่
นับเอาเสียได้ห้ามือคนเออแล้วมันมีพ่อ
พ่อกับย่าจะนับเอาตามหลัง
จะมาเอาแต่
พ่อกับสิตื้มบอกว่า
เอามัดเดียวระยะดอกคาดกับพอเลย
ไอ้พ่อสิโจ๊กใส่แล้วถูก
โอ้ยสปอร์ตป่านนี้ตากันเนาะ
เอา
ทำอย่างไร
เรียกไร
นั่นขอกันจ้ะ
มันจะได้ลูกเขย
เออจะได้
ได้หลานไผ่ลูกไผ่ลูกกัน
หลาน
ปุ๊บพระเจ้า
อยากได้พอแห้งจนมาเอาฮอตจนมันหัวโขดลงไป
จักว้าวเนี่ยใดไปนั่นนั่นแม่
โอ้ยคนหักกันแข่งกัน มันอยู่ใส่กับไปได้เลยเพราะไงดอยเจ้าได้ยินบริษัทสีทนมโนรา ความมักความหักมาแรงขันผู้ผาตันกระเดินทอดมโนราบินลอดฟ้าสีทนหน้ายางดินคำมันคือทอด
ผู้นับเงินกันละลงเลย
ลงลงตัดลงเก่าแล้วตัดเอา
ไปรอดมโนรา ที่รถนี่น้ำเอา
ติดต้นยางเหรอ เขามันมักไปเห็นเลยมันมัก ว่าผมแกจะกินกินรถบ้ากินรถแกจะไปอายคนทางเหรอ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพบกับ
ครบ
ครบแล้วครบแล้ว
นี่ว่าพบกับตู้หมายที่ของแท้นะ เล่ากับซี่ไหไก่ซี่โต แบบบ่มีสมมุติ ของแท้
ครบแล้วบอก เอาวาง
ยังให้ว่า
บานนี้ยังทางนี้ได้ ทางเด้อ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ สิหมายลามให้ท่าเจ้า ค่อยนี่คือมันเป็นลามเจ้าต้อง
เอาพันนั้นบ่ลาม
เอาเงินใส่200
ลาม
กับเหล่า
บ่เดี๋ยวเราขึ้นพันนั้น
เอา ลามเลย
ลาวคนหนึ่งหมายลาม
คือลาม
ไว้คือเลย
ลามมันนี่ตั้งไว้อย่าง
เรากับโยก
นี่แหละครับพ่อใหญ่ไหมรับหน้าที่เป็นลาม
เจ้ากับไผ่ผู้ไหม เจ้ากับไผ่
จากแล้วจากปัญหาผู้ใดในแต่ว่าข่อยนี่
ลามเดียวนั่นล่ะ
อย่าเอาลามหลายนะลังเทือเขาพิษกันเลี้ยวกันไปน้ำพอลามมาใช่พอลามไปไทยนาอยู่ควงขี้พุ่นย่ามใดสิมาฮอดอันนี้พ่อใหญ่ไหมมัน
นี่ล่ะ
ลามเจ้าบ่เนี่ย
ล่ามทั้งเท่าคอย
ก็แล้วแต่สุเจ้า
แล้วแต่เจ้า ล่ามไปต้องใส่ไป200
มันมีที่ปรึกษากันนะบ่ยากดอกนะผู้หัน
เออ
ล่ามคนละ500ไหน
เป็นยังไง
อย่าเอามันขี้ ไม่ได้เอากระดกกระดออันนี้นะ
หมายล่าม
ตามที่ตามข้อไม่ได้เอาเกินผู้เฒ่าผู้แก่ตามที่ตามข้อ
เข้าใจอยู่ทางล่ามทางนี้เด้แต่อยู่ซื่อๆบ่
ล่ามทางนี้
แล้วแต่เจ้าแล้ว
ไปก็บ่จักมันเจ้าแล้ว
จบเรื่องของเขา
โอ้ยสิอันนั้นเดี๋ยว
ยับเข้ามายับเข้ามา
ไปมาโฮมกันบัดนี้
ยับเข้ามาล่าม
อันนี้แค่เฮาติดตั้งนางนี่มาเมื่อนี้เลยละวัน
ตัวนี้กระตานมา
ตานมา
ตานมันแล้วเด้อ
พูดล่าม
เจ้ายังมาประมาณ
ยับมาเลี้ยง
มานั่ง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 
เราที่นี้ควรยอด
โอ้ย
เจ้าเอามันเบิดบ่ลาเราเจ้าจะมาเป็นเรา
มันยังเหรอวะ
มาใส่
ใช่แต่ซี่ตัวครบ
โอ้ย
แต่เรา
โตนั้นเจ้ามาไข่
ซี่ให้อยู่ใส่
ตัวมาขายไปเอามาใหม่เอามาใหม่
ยายชี้แล้วของผู้ไหน
เอามาใหม่เอามา
อันนี้ไก่สีตัวเราสีไหอันนี้หยัง
ของเจ้า
เจ้าของลาว
ของล่าม
ก็ไว้ในนี่แหละนะ
โอ้ยเอามาใส่
ไว้แล้วของล่ามเขามาล่าม
ของล่ามไหน
มา
เอาล่ามกับล่ามกินกันแล้วมันรู้ดิมันตรงไปตรงมา
นี่แก้ว
เอาล่ามกับล่ามเบรกกันรถ
เบรกบ่ได้สู้บ่ได้ไป
เจ้าสู้ได้สำไรเจ้าเล่นสำนั้น
ทำไม เอาสำนั้น
บ่ได้บังคับ
เขาเฮียกันเรื่องกินเรื่องอยากนี่พ่อบ่สู้ได้ต้องเห็นได้บ่ไหว
เอาเฮียกันจะพาออกไปยิน
ค่อยนั้นไหวอยู่เกิดค่อยมันบ่ไหวมันบ่อยากเมื่อนำผู้เจ้าบ่ได้มั้ง
เจ้าน่ะเอ็ดหัวยุคอลาย
แม่ได้ล่ามมานั้นกินน้อยล่ามไม่กินหลาย
เรื่องไปนายกคนนายก
นึ่งข้าว
เอาซ้ำแห้งกันแล้วผมปฏิว่า
ได้บังคับ
อันนี้แห้งดี
เรื่องระเบียงได้นี่เราเรื่องระเบียง
เรื่องละ10 บาท
พอ
แห้งดี
บอกไว้เฮ็ดมือ
แห้งดี
แต่งงาน
เดี๋ยวนี้เนี่ยต่อไปก็เลย
เน่าได้แล้วบ่ให้เอาออก
แล้วค่อยส่งไว้แห่งความยุติธรรมได้
ให้มันเป็นก้อนอยู่เลย ว่าเขาลงมาจะมาเป็นก้อน
อันนี้ลามทั้งฝั่งนั้น ลาม ทั้งฝั่งนี้ พ่อใหญ่ไหม เป็นหยังขาดตกบกพร่องมองใดบ่ครับให้เพิ่มให้เติมมาหาพ่อใหญ่ไหมเด้อผู้เป็นล่าม อันนี้แหละจากนี่ไปคือพ่อคนที่สองของเจ้าเนี่ยเขาเรียกว่าพ่อล่าม
ແປວ່າມາຢູ່ໃຫ້ເຈົ້າ ກໍມອບໃຫ້ເຈົ້າໂລດ
ເປັນບໍ່ເຫຼືອວ່າ
ທຳລາຜູ້ດຽວ ຢ່າຄິດໃຈເດີ ຄັນຄິດໃຈເດີ ຫາລາຫາຫຍັງມາເວົ້າ ຕ້ອງຊື້ຕົ້ມໄກ່ໄວ້ ກິນຕົ້ມໄກ່ຊະກ່ອນ ຈຶ່ງໄດ້ເວົ້າ
ລາບມັນນີ້ເວົ້າບໍ່ຢາກ
ບໍ່ ຂ້ອຍເວົ້າກໍຄືກັນນີ້ແຫຼະ ກະອັນດຽວກັນແຫຼະ ໜ້າທີ່ຂອງລາວເຮົາແຕ່ລະແມ່ນ ເວົ້າໄວ້ແຕ່ງໄວ້ກໍໄວ້ແບບນີ້ ບໍ່ໄດ້ບໍ່ເຈົ້າງາມ ເຮົາກໍປະຄັບປະຄອງກັນໄວ້ ການທີ່ເຮົາຊິມີຈາກທີ່ຫຼັງຄືນຫຼັງໄປเนี่ย เราอยู่คนเดียวนะ บาดนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เราจะอยู่ด้วยกันสองคน แล้วสองคนนี่ได้แบ่งใจให้กัน ทุกอย่างต้องมีเหตุมีผล เพราะเราบ่ได้ตัดสินใจด้วยอารมณ์ ด้วยความรุนแรง แม่นาง ฟังนะทั้งสองข้างเด้อ ฟังเด้อ นี่แหละคำลาหน้าที่ของ
แม่นกะเจ้าก็ตกลงเอาแล้วเนาะ แล้วข้อยก็อยู่ไกล
ถูกต้อง แม่น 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 สำคัญที่สุด 10 ผัวขาว 20 ผัวหงอกมานั่งอยู่นี่ ก็บ่ไม่เท่าเขาสองคนนี้นะ ที่เขาสิรู้จักกัน ผัวและเมียสิบ่มีความรักต่อกันไหม ขี้ลงท้องขี้ใส่ตุง ให้ไผมาไถ่ ให้อีโพก บ่ได้ บ่ได้ เป๊ะ บ่ โตและไถ่ให้ติ นั่นผู้ที่รู้ใจ ผู้ที่บ่มีความรักต่อกัน แม่นละวะ
เขาเพิ่งเป็นเพิ่งตาย
ถูกต้อง อันนี้แหละ พ่อล่ามให้คติส่ำนี้แหละ อยู่ดีมีแฮง จากนี้ไปบ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้ไอ บ่ให้ป่วย บ่ให้แก่ บ่ให้เฒ่า บ่ให้เศร้า บ่ให้เหี่ยว ให้ส่ำนี้แหละ เท่าไหร่อีหล่าอีนางเอ้ย อยู่ดีมีแฮง จากนี้ไป ที่มันคือบ้านเลขที่นี่แหละ 243 นี่คือบ้านเจ้าเลย นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เพราะว่าตามมาเลยนะ อันนี้ละการจะมาแล้ว มีสิทธิได้เต็มที่ เข้าในออกนอกได้
อันนี้พ่อล่าม พ่อล่าม
พอ
อันนี้เห็นมันสิได้เอาอันคันมอบข่อยแล้ว ข่อยสิได้เอา
บ่ได้เป็นหยัง บ่ได้ไปกระตามประเพณีของมันย้าย
บ่แม่นว่าจังได๋
บ่แม่น บ่แม่น ข้อยเข้าใจ ข้อยเข้าใจ ไปเอิ้นสมัครสงบสงาบ สีปากหาหูดัง เจ้าเฮือนเจ้าซานเจ้าป่าหัวทองตาก้อง ให้เอิ้นมากินนำกัน ให้อยู่ดีมีแฮง ข่าวว่านางนี่สิไปอยู่บ้านดงบากแล้ว แต่งงานแล้ว ประมาณนั้น ประมาณนั้น บ่ได้เป็นหยัง บ่ได้เป็นหยัง
ดีแล้วแหละ เจ้าเป็นพ่อล่าม ลูกข่อยมาอยู่นี่ก็ฝากไว้ให้เจ้า มันบ่จบ
เมื่อวานนี้มาแวะพ่อใหญ่ไหน โอ้ย
เอาอย่างนะ มีกับมีถุงบ่นะ อ๋อ ไก่ ไก่กับอันนี้บอก จ้า จ้า ใส่ไก่ใส่หัว
เมื่อเฮ็ดให้เพิ่นมันแล้ว
ให้ถืกใจที่ดีใจคน ถืกผู้อย่างของตาบ่เห็น บ่ได้เป็นหยัง
ฉะนั้นก็มีเพิ่นคือกัน
มันสิได้ย้อนขึ้นมาอยู่เนี่ย